Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone, you are watching Learn Thai Happily with me ครูซัง In this video you are going to learn Thai from this news. หมอฟันถอนฟัน ห้าร้อยยี่สิบหก ซี่ ออกจากเด็กชาย หมอฟัน means a dentist ถอนฟัน ห้าร้อยยี่สิบหก ซี่ means removes five hundred twenty-six teeth ออกจากเด็กชาย means from a boy. หมอฟันในอินเดียถอนฟัน ห้าร้อยยี่สิบหก ซี่ หมอฟันในอินเดีย means a dentist in India ถอนฟัน ห้าร้อยยี่สิบหก ซี่ means removed five hundred twenty-six teeth ออกจากเด็กชายอายุ เจ็ด ขวบ ออกจาก means from เด็กชาย means boy อายุ เจ็ด ขวบ means seven year old เขาปวดฟัน เขา means he ปวดฟัน means had toothache. หมอฟันพบฟันหลายร้อยซี่ หมอฟัน means the dentist พบฟันหลายร้อยซี่ means found hundreds of teeth ในกรามของเขา ใน means in กรามของเขา means his jaw ฟันของเขา means his teeth มีขนาดต่างกันทั้งหมด มีขนาด means were sizes ต่างกันทั้งหมด means all different มีตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร มีตั้งแต่ means they were from ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร means zero point one millimeter ถึง สาม มิลลิเมตร ถึง means to สาม มิลลิเมตร means three millimeter เด็กชายได้รับคำปรึกษา เด็กชาย means the boy ได้รับคำปรึกษา means had counseling ก่อนการผ่าตัด ก่อน means before การผ่าตัด means his surgery การผ่าตัด means the operation ใช้เวลานานกว่า ห้า ชั่วโมง ใช้เวลานานกว่า means took over ห้า ชั่วโมง means five hours ตอนนี้เด็กชายมีฟัน ยี่สิบเอ็ด ซี่ ตอนนี้ means now เด็กชาย means the boy มีฟัน ยี่สิบเอ็ด ซี่ means has twenty-one teeth เขาสบายดี means he is doing well และไม่มีอาการปวดฟันอีกต่อไป และไม่มีอาการปวดฟัน means and has no toothache อีกต่อไป means more. Let's read the news together. หมอฟันในอินเดียถอนฟัน ห้าร้อยยี่สิบหก ซี่ ออกจากเด็กชายอายุ เจ็ด ขวบ หมอฟันใน india ถอนฟัน ห้าร้อยยี่สิบหก ซี่ ออกจากเด็กชายอายุ เจ็ด ขวบ เขาปวดฟัน หมอฟันพบฟันหลายร้อยซี่ในกรามของเขา เขาปวดฟัน หมอฟันพบฟันหลายร้อยซี่ในกรามของเขา ฟันของเขามีขนาดต่างกันทั้งหมด ฟันของเขามีขนาดต่างกันทั้งหมด มีตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร ถึง สาม มิลลิเมตร มีตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร ถึง สาม มิลลิเมตร เด็กชายได้รับคำปรึกษาก่อนการผ่าตัด เด็กชายได้รับคำปรึกษาก่อนการผ่าตัด การผ่าตัดใช้เวลานานกว่า ห้า ชั่วโมง การผ่าตัดใช้เวลานานกว่า ห้า ชั่วโมง ตอนนี้เด็กชายมีฟัน ยี่สิบเอ็ด ซี่ เขาสบายดี และไม่มีอาการปวดฟันอีกต่อไป ตอนนี้เด็กชายมีฟัน ยี่สิบเอ็ด ซี่ เขาสบายดี และไม่มีอาการปวดฟันอีกต่อไป This is the news that you learned today. If you like learning Thai from news with me, you can subscribe my channel Learn Thai Happily with me, ครูสตัง I will make a video about learning Thai from news to you guys five days a week from Monday to Friday. Thank you so much for watching me and learning Thai with me, and see you in the next news. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.